สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปสู้คุณสู้คุณนะ
พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศ สวยงามนะคะ ทุกคนค่ะบรรยากาศวันนี้สวยงามอล่างชาง ต้นตรงมองต้นไม้ก็สวยงามนะคะ ทุกคนค่ะนะ สวยงามมากมายนะคะ <laughs> น้อยๆแล่นเล่น ตอนนี้สาวเดือนอยู่สนามบินนะคะ ทุกคนสนามบินเกาะสมุยนะคะ ทุกคนค่ะพ่อใหญ่เพิ่นมารอเพื่อนเพิ่นเนาะมามาแต่ประเทศเยอรมันบอกหรือจังใดพี่น้องรอเพื่อนอยู่นะคะ เพื่อนยังไม่มาเลยตอนนี้นะคะ ทุกคนค่ะ บรรยากาศโดยรวมบรรยากาศดีนะคะบรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีเหมาะกับสงกรานต์นะคะ ทุกคนค่ะสงกรานต์นะคะ
สงกรานต์มือไหน
สงกรานต์มื้ออื่นมื้อนี่แหละลูก บางพื้นที่ก็จะเล่นวันที่สิบเอ็ดนะคะ ทุกคนบางพื้นที่ก็เล่นวันที่สิบสองนะคะ ทุกคนนะคะมาแล้วพี่น้องมาฮอดแล้วนะคะ มาถึงแล้วนะคะเพื่อนมาถึงแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวก็พาชมบรรยากาศ เอาหมวกแม่มาเนี่ยลูก เดินชมบรรยากาศเอาหมวกแม่มาเลย
เครื่องบินไปแล้วบ่
มา
ไปแล้ว
ไปแล้วเครื่องบินไปแล้ว
อ๋อให้คุณอืดไปบ้างบ่บ่แม่
มาแล้วมาถึงแล้วนะคะไปวันนี้พี่น้องชมบรรยากาศจักหน่อยก่อนเนาะรถนะคะรถนะคะ เอาวันนี้สาวเดือนจะได้ลาพี่และน้องไปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะพบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ